สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอาจารย์ธนูครูจิตวิญญาณศาสตร์ครับ วันนี้มาพบกันในช่วงเย็นนะครับของวันที่3ตุลาคม2560ครับ วันนี้ผมอาจารย์ธนูครับก็จะมาชวนคุณผู้ชมนะครับได้พูดคุยนะครับเรื่องของจิตนะครับ วันนี้มีเคสของเด็กๆนะครับมา ปรับจิตในช่วงเช้านะครับ เคสแรกนะครับที่อาจารย์ได้ พบนะครับก็คือ ร้องไห้นะครับมีอาการร้องไห้ง่ายนะครับมีอาการ ซึมเศร้านะฮะ มาจากข้างในนะมีความรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจในความรู้สึกนะครับโดยบรรยากาศรอบข้างนะก็ปกติดีนะครับไม่ได้มีความทุกข์อะไรมากมายนักอายุแค่13ปีนะครับแต่ทำไม บางเวลานะครับจะมีอาการควบคุมตัวเองไม่ได้ นะฮะมีการร้องไห้มาจากข้างในนะครับ พบว่า จิตภายในนะครับเป็นภาวะของจิตที่รู้สึกว่าตัวตนของตัวเองไม่ได้รับผิดชอบพ่อแม่ ในภวังคจิตในอดีต นะครับเด็กอายุ13ปีคง ถ้ามองโลกปัจจุบันเขาก็ไม่ได้มีปัญหาถึงขนาดว่าจะต้องเศร้าโศกเสียใจอะไรมากมายนักนะครับ แต่พอมาค้นดูพบว่าจิตภายในนะครับเป็นจิตที่มีความรู้สึกว่าตัวตนของตัวเองในอดีตชาตินั้นน่ะที่บันทึกมาคือดูแลพ่อแม่น้อยไป มีความเสียใจว่าฉันไม่ได้ตอบแทนคุณ ฉันไม่ได้มีเวลาเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่ความรู้สึกนี้ครับยังค้างนะครับส่งผลให้การเกิดมารอบนี้มีการแสดงตัวตนของความรู้สึกของความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ข้างใน นะครับ เมื่ออาจารย์เปิดโอกาสให้จิตนะครับได้ ปล่อยออกมานะครับเป็นภาวะของจิตภายในนะครับจากภวังคจิต มีอาการร้องไห้และก็เสียใจมาก แล้วก็บอกถึงความรู้สึกว่า ตนเองนั้นนะไม่ได้ดูแลพ่อแม่ขอโอกาสนะครับที่จะมาดูแลในรอบนี้ให้ดีที่สุดนะครับก็ถือว่าเป็นการบอกของจิตภายในนะอาจารย์ก็บอกว่าก็เธอตั้งใจนะว่ามาโอกาสนี้มีร่างกายที่สมบูรณ์มีความพร้อมทุกอย่างนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะตอบแทนคุณบิดามารดาขอให้จิตได้ให้โอกาสนะครับวันเวลาที่เหลืออยู่นะครับอีกมากมายในชีวิตในรอบนี้ได้ มีโอกาสได้ตอบแทนพ่อแม่แล้วล่ะอยากให้รู้ว่าเป็นโอกาสของความสำเร็จที่อยากจะทำความดีเกี่ยวกับพ่อแม่ขอให้ได้หมั่นดูแลและก็เอาใจใส่พ่อแม่ให้ถึงที่สุดนะครับพอความรู้สึกเป็นอย่างนี้นะครับก็ทำให้ จิตภายในที่เขาเคยเสียใจมาจากอดีตนะครับก็หายไป ก็กลายมาเป็นภาวะของจิตปัจจุบันที่อยากจะดูแลพ่อแม่มีความสุขกับการดำเนิน มีความสุขกับการเดินทางของชีวิตจิตที่ผุดขึ้นมาแห่งความโศกเศร้าเสียใจก็หายไปนะครับ ถามว่า แม้วัยเด็กนะครับ อายุน้อยเนี่ยก็จะมีอาการที่ส่งออกมาแล้วก็รับรู้ได้เลยว่าเฮ้ยเราไม่ได้เป็นคนที่มีความทุกข์ในจิตปัจจุบันแต่ทำไมภาวะภายในมันแสดงออกของความทุกข์นะครับก็เลยทำให้ จิตดวงนี้ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปสู่ความมั่นใจว่าเวลาที่เหลืออยู่ของจิตปัจจุบันหรือคนปัจจุบันนี้แหละคือเป็นเวลาที่เราจะสามารถทำอะไรได้มากมายเพื่อพ่อแม่ขอได้มั่นใจและก็ไม่ต้องมาเสียใจอีกแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในรอบนี้นะครับเมื่อจิตมีการเข้าใจสภาวะของการเกิดใหม่ในรอบนี้และเข้าใจภาวะของจิตภายในทำให้เด็กน้อยคนนี้นะครับมีความมั่นใจในตัวเองและก็ไม่พะวงกับการร้องไห้จากข้างในอีกนะครับก็พอจิตภายในมีอาการโศกเศร้าเสียใจหรือมีเรื่องราวใดๆเข้ามาข้องแวะให้เชื่อมต่อกับความทุกข์นั้นก็จะโอกาสที่จะร้องไห้ก็ไม่มี